สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 11 พฤษภาคม 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 10 นะครับผม สำหรับวันที่ 10 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 2 กับ 1 นะครับผม ก็มาเฉพาะ 2 นะครับผมมาในชุดเบิ้ลนะครับผม 2 2 ในรอบพิเศษนะครับผม สำหรับ 1 ไม่มานะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัย FC พี่น้องนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 11 ถ้าชอบก็ค่อยตามนะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับผม สำหรับวันที่ 11 มีจะให้อยู่ที่ 1 นะครับผม1 กับ 5 นะครับผม 1 ก็จะมี 1 2 1 4 1 6 1 7 และก็ 18 นะครับผม สำหรับ 5 5 1 5 2 5 4 5 6 และก็ 57 นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 11 44 55 77 แล้วก็ 88 นะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 216 317 152 แล้วก็ 354 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ